การรุกรานญี่ปุ่นของพวกมองโกเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนที่กุบไลข่านส่งกองเรือขนาดมหึมามาจากเกาหลีและจีน ทั้งสองครั้ง ญี่ปุ่นโดยเฉพาะพวกนักรบซามูไรต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อป้องกันชายฝั่งของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นรอดพ้นจากการรุกรานจริงๆ กลับเป็นพายุไต้ฝุ่น กับสิ่งที่เรียกกันว่าคามิกาเซะ หรือลมเทพเจ้า ที่จมเรือและฆ่าชีวิตทหารไปมากมาย กลายเป็นการช่วยญี่ปุ่นจากการถูกยึดครอง เรื่องราวสุดยิ่งใหญ่นี้ที่ผสมผสานระหว่างปาฏิหาริย์กับความกล้าหาญของนักรบ กลายเป็นตำนานที่ฝังแน่นในวัฒนธรรมญี่ปุ่นไปตลอดกาล พวกมองโกตอนนั้นยึดจีนครึ่งหนึ่งกับเกาหลีมาได้แล้ว และกุบไลข่านผู้นำของพวกเขาก็มองมาที่ญี่ปุ่นต่อ กุบไลข่านเป็นหลานของเจงกิสข่าน และเขาเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์หยวน โดยมีเมืองหลวงอยู่ที่ต้าตู หรือปักกิ่งในปัจจุบัน ส่วนเหตุผลที่เขาอยากได้ญี่ปุ่นมาเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิยังไม่ชัดเจน อาจเป็นเพราะอยากได้ทรัพยากรของญี่ปุ่นก็อาจเป็นได้ เพราะญี่ปุ่นขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่อุดมไปด้วยทองคำ มีคนอย่างมาโคโปโล นักเดินทางชาวเวนิสยังเล่าเรื่องนี้ไปถึงฝั่งตะวันตก หรือบางทีเขาอาจแค่อยากยกระดับชื่อเสียงของตัวเอง หรือต้องการตัดเส้นทางการค้าระหว่างญี่ปุ่นกับศัตรูตัวฉกาจของเขาในจีน นั่นก็คือราชวงศ์ซ่งใต้ การยึดครองญี่ปุ่นได้ยังช่วยให้เขามีกองทัพใหม่ที่มีฝีมือดีในการเสริมทัพในการสู้รบกับพวกซ่งอีกด้วย หรือเขาอาจจะต้องการแก้แค้นพวกโจรสลัดญี่ปุ่น ที่สร้างปัญหาให้กับชายฝั่ง และเรือการค้าทั่วเอเชียตะวันออกก็อาจเป็นได้ ไม่ว่าจะเหตุผลจริงๆนั้นคืออะไร แต่แนวทางของกุบไลข่านชัดเจนมาก เริ่มจากการทูตก่อน ถ้ายังไม่ได้ผลก็ใช้กำลัง กุบไลข่านส่งจดหมายไปที่ญี่ปุ่นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด รับรองให้ผู้นำของญี่ปุ่นเป็นกษัตริย์แห่งญี่ปุ่น พร้อมแสดงเจตจำนงว่าอยากเป็นมิตร แต่ก็มีคำพูดแฝงอยู่ชัดเจนว่าถ้าไม่ยอมก็อาจจะต้องใช้กำลัง ซึ่งเขาหวังว่าจะไม่ต้องถึงขั้นนั้น เขายังส่งทูตชาวจีนชื่อว่าเจ้าเหลียงปี้ไปที่ญี่ปุ่นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ให้ไปอยู่ที่นั่นถึงหนึ่งปี เพื่อพยายามสร้างความเข้าใจระหว่างสองประเทศ หลังจากนั้นก็มีการส่งจดหมายและทูตไปอีกเรื่อยๆ จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แต่ทุกอย่างก็ถูกเพิกเฉย เหมือนกับว่าญี่ปุ่นไม่รู้จะตอบยังไงดี ก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบ ไม่แสดงท่าทีใดๆ รัฐบาลโชกุนคามาคุระปกครองญี่ปุ่นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง และในช่วงที่โฮโจ โทกิมุเนะ เป็นโชกุนผู้สำเร็จราชการ เขามั่นใจว่าญี่ปุ่นสามารถรับมือกับภัยคุกคามจากแผ่นดินใหญ่ได้ กองทหารถูกเตรียมพร้อมประจำการที่ป้อมดาไซฟุ ฐานทัพในคิวชูทางตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งดูจะเป็นจุดที่น่าโดนบุกมากที่สุด แต่ทั้งจักรวรรดิของญี่ปุ่นและรัฐบาลโชกุนก็ปฏิเสธแนวทางการทูตของข่านอย่างสิ้นเชิง ความตรงไปตรงมาเกินไปในท่าทีของญี่ปุ่นที่มีต่อข้อเสนอของข่าน อาจจะมาจากประสบการณ์ที่น้อยในด้านการทูตระหว่างประเทศ หลังจากอยู่แบบโดดเดี่ยวมานาน บวกกับอคติจากการที่ญี่ปุ่นติดต่อกับแผ่นดินใหญ่อยู่แค่กับราชวงศ์ซ่งใต้ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้ชอบมองโกสักเท่าไหร่นัก และพระจีนที่หนีมาจากมองโกมาญี่ปุ่นก็ยิ่งพูดในแง่ร้ายใส่พวกมองโกเข้าไปอีก กุบไลข่านรวบรวมกองเรือราวๆ แปดถึงเก้าร้อย ลำ แล้วส่งออกจากเกาหลีมุ่งหน้ามาญี่ปุ่นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ กองเรือขนนักรบมาประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย คนถึง สี่หมื่น คน ซึ่งมีทั้งมองโกและชาวจีนกับเกาหลีที่ถูกเกณฑ์มา พื้นที่แรกของญี่ปุ่นที่โดนรุกรานก็คือเกาะซึชิมะในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ และเกาะอิกิในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ทั้งสองเกาะถูกปล้นสะดมอย่างหนัก ฝ่ายมองโกเจอกับการต่อต้านอย่างหนักที่เกาะซึชิมะ ซึ่งมีโซซุเคกุนิเป็นผู้นำในการป้องกัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็เอาชนะได้ด้วยจำนวนคนที่เหนือกว่า ส่วนเกาะอิกิก็เหมือนกัน ทัพป้องกันที่นำโดยไทระ คาเงทากะ สู้สุดใจ แต่สุดท้ายก็ต้องไปตั้งรับครั้งสุดท้ายในปราสาทฮิโนซึเมะ แล้วก็ต้องพ่ายแพ้ไปเพราะไม่มีใครมาช่วยจากฝั่งแผ่นดินใหญ่ ผู้รุกรานใช้กลยุทธ์รบที่คล่องแคล่วกว่า พวกเขามีกองทัพม้าที่ได้รับการฝึกมาอย่างดี สั่งผ่านเสียงค้องและกลอง พอกองเรือหยุดพักที่เกาะทากาชิมะกับคาบสมุทรมัตสึอุระสั้นๆ ก็มุ่งหน้าต่อไปยังอ่าวฮากาตะ โดยขึ้นบกในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ อ่าวขนาดใหญ่ที่น้ำตื้นและมีชายแนวฝั่งปิดล้อม ทำให้ญี่ปุ่นคาดเดาได้ว่า พวกมองโกน่าจะเลือกจุดนี้ขึ้นฝั่ง ถึงจะเตรียมรับมือไว้แล้ว แต่กองกำลังของญี่ปุ่นก็ยังถือว่าน้อยมาก แค่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน คนเท่านั้น พวกมองโกเอาชนะได้ในช่วงแรก เพราะทั้งจำนวนคน อาวุธ และวิธีการรบที่ได้เปรียบ พวกเขาใช้ธนูกับระเบิดดินปืนที่ยิงจากเครื่องยิงหิน และยังมีกองทัพม้าที่ตอบสนองต่อคำสั่งผ่านเสียงค้องและกลองอย่างมีวินัย นอกจากนั้นยังมีอาวุธที่ทรงพลังอีก อย่างหน้าไม้ทะลุเกราะกับลูกธนูอาบยาพิษ ส่วนพวกญี่ปุ่นไม่ถนัดกับการรบแบบใช้ทหารจำนวนมากพร้อมกัน เพราะพวกเขาชอบให้แต่ละนักรบเลือกเป้าหมายสู้กันเองมากกว่า โดยทั่วไปนักรบญี่ปุ่นจะรวมกลุ่มเล็กๆ นำโดยซามูไรขี่ม้าที่ยิงธนูเก่ง มีทหารเดินเท้าคอยคุ้มกัน ใช้อาวุธอย่างนางินาตะ หรือหอกใบโค้ง อีกอย่างคือญี่ปุ่นจะใช้โล่แค่สำหรับป้องกันนักธนูเท่านั้น ในขณะที่พวกมองโกกับทหารเกาหลีก็มีโล่ส่วนตัวพกไปด้วยตลอดเวลาในสนามรบ อย่างไรก็ตามซามูไรก็ไม่ได้เสียเปรียบไปซะทั้งหมด พวกเขาสวมชุดเกราะเหล็กกับหนัง ซึ่งมองโกจะมีเกราะแค่ทหารม้าหนักเท่านั้น และดาบยาวของซามูไรก็ใช้ได้มีประสิทธิภาพกว่าดาบสั้นของพวกมองโกมาก แต่ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ หลังจากขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นได้ สิบแปด วัน และแม้จะสามารถตั้งหลักได้ที่อ่าวฮากาตะแล้ว พวกผู้รุกรานกลับไม่เดินหน้าลึกเข้าไปในแผ่นดินญี่ปุ่นต่อ อาจเป็นเพราะมีปัญหาเรื่องเสบียง หรือเพราะแม่ทัพมองโกชื่อว่าหลิวฝูเซียง ถูกซามูไรยิงธนูตาย อีกความเป็นไปได้ก็คือการรุกรานในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ นี้อาจไม่ได้ตั้งใจจะยึดญี่ปุ่นจริงๆ แต่เป็นแค่ภารกิจสำรวจแนวรบเพื่อเตรียมบุกใหญ่รอบสองก็ได้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม พวกมองโกก็เลือกที่จะถอยไปตั้งหลักที่เรือในคืนวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เพื่อความปลอดภัย ซึ่งกลายเป็นการตัดสินใจที่เปลี่ยนชะตา เพราะตามบันทึกบางฉบับ ในคืนนั้นเกิดพายุใหญ่พัดถล่มทำให้ทหารมองโกตายเป็นหนึ่งในสาม และกองเรือก็เสียหายหนัก พวกเขาจึงต้องถอยกลับไปเกาหลี หลังจากนั้นกุบไลข่านหันกลับมาใช้การทูตอีกครั้ง โดยส่งทูตมายังญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเรียกร้องให้ญี่ปุ่นส่งบรรณาการอีกรอบ แต่ครั้งนี้รัฐบาลโชกุนกลับตอบโต้อย่างเย็นชาและโหดเหี้ยมกว่าเดิม ด้วยการตัดหัวทูตมองโกทิ้งริมชายหาดใกล้คามาคุระ กุบไลข่านยังไม่ยอมแพ้และส่งทูตกลับมาอีกรอบในปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า แต่พวกเขาก็จบลงด้วยชะตากรรมเดียวกัน นั่นทำให้กุบไลข่านรู้ว่าหากอยากให้ญี่ปุ่นยอมจำนนก็ต้องใช้กำลังเท่านั้น อย่างไรก็ตามช่วงนั้นกุบไลข่านยังติดพันกับการทำสงครามทางใต้ในจีนกับพวกราชวงศ์ซ่ง เขาจึงยังไม่มีเวลาหันกลับมาจัดการกับญี่ปุ่น จนต้องรอไปอีกสองปีกว่าจะกลับมาโฟกัสญี่ปุ่นได้อีกครั้ง ในระหว่างนั้นญี่ปุ่นก็อยู่ในสภาวะระแวดระวังสูงสุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว ทุกคนต่างคาดว่าการรุกรานรอบใหม่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งทำให้รัฐบาลต้องใช้เงินมหาศาล ไม่ใช่แค่ต้องคงกำลังทหารไว้ตลอดเวลา แต่ยังต้องสร้างป้อมและกำแพงหินขนาดใหญ่ ล้อมรอบอ่าวฮากาตะขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า กำแพงนี้มีความยาวประมาณ สิบเก้า กิโลเมตร และบางจุดสูงถึง สองเมตรแปดสิบเซน ด้านในของกำแพงถูกทำให้ลาดเอียงเพื่อให้ม้าเดินได้สะดวกสำหรับนักธนู ส่วนด้านนอกเป็นผนังชั้นแนวตรงทั้งหมด ถ้ามองโกจะบุกมาอีก ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ถือว่าพร้อมกว่าครั้งก่อนเยอะมากแล้ว กองเรือบุกญี่ปุ่นครั้งที่สองของกุบไลข่านใหญ่กว่าครั้งแรกแบบเทียบไม่ติด คราวนี้เขาเพิ่งเอาชนะราชวงศ์ซ่งมาได้ และยังได้กองทัพเรือของซ่งมาเสริมทัพด้วย ทำให้มีกองเรือถึง สี่พันสี่ร้อย ลำ กับทหาร หนึ่งแสน คน ซึ่งเป็นการรวมตัวกันอีกครั้งของทหารมองโก จีน และเกาหลี เหมือนครั้งก่อน พวกผู้รุกรานเริ่มต้นที่เกาะซึชิมะ และตามด้วยเกาะอิกิ ก่อนจะเข้าโจมตีอ่าวฮากาตะ ในเกาะคิวชู เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด แต่คราวนี้พวกเขาแบ่งกำลังกัน โดยอีกกองหนึ่งไปโจมตีเกาะฮอนชู แต่ถูกตีต้านที่นางาโตะ ส่วนทางฮากาตะ ญี่ปุ่นใช้แนวป้องกันที่สร้างไว้อย่างเต็มที่ และต่อต้านได้อย่างแข็งแกร่ง กำแพงป้อมทำหน้าที่ได้ดีมาก จนพวกมองโกไม่สามารถตั้งหลักบนชายหาดได้เหมือนครั้งก่อน กลายเป็นการสู้รบบนเรือซะเยอะ พอเสียหายหนักเข้า พวกมองโกก็ต้องถอยไปที่เกาะชิกะกับนากิ แล้วไปที่เกาะอิกิต่อ ซึ่งที่นั่นพวกเขาโดนเรือญี่ปุ่นตามรังควานตลอด ญี่ปุ่นใช้เรือเล็กโจมตีแบบกล้าบ้าบิน หลายเรื่องราววีรกรรมของซามูไรก็มาจากเหตุการณ์ในช่วงนี้ หลังจากนั้นกุบไลข่านก็ส่งกองหนุนมาจากจีนใต้ บางแหล่งบอกว่ามีถึง สี่หมื่น คน บางแหล่งก็บอกว่าสูงถึง หนึ่งแสน คน ทั้งสองกองทัพมารวมตัวกันเพื่อบุกเข้าลึกในญี่ปุ่น รอบนี้พวกเขาเลือกเกาะฮิราโดเป็นเป้าหมายในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด และกองเรือผสมก็เคลื่อนทัพไปทางตะวันออก โจมตีทากาชิมะ โดยมีการสู้รบใหญ่ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด การสู้รบดุเดือดกินเวลาหลายสัปดาห์ และฝ่ายมองโกก็น่าจะเริ่มมีปัญหาเรื่องเสบียง แล้วเหมือนโชคชะตาจะเข้าข้างญี่ปุ่นอีกครั้ง เพราะวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด พายุไต้ฝุ่นลูกใหม่มาอีกแล้ว พัดทำลายกองเรือมองโกที่มัดเรือเข้าด้วยกันเพื่อป้องกันการบุกจากเรือญี่ปุ่น พายุซัดเรือจนควบคุมไม่ได้ บ้างก็ชนฝั่งจนพังยับเยิน คาดว่าทหารมองโกตายไปครึ่งถึงสองในสามส่วน ส่วนที่เหลือหลายพันคนถูกซัดเกยฝั่ง หรือถูกทิ้งไว้ที่ชายฝั่งอิมาริ และคนพวกนี้ก็ถูกประหารทั้งหมด ยกเว้นทหารจีนซ่งบางคนที่ญี่ปุ่นเห็นว่าเป็นอดีตพันธมิตร เลยไว้ชีวิต ส่วนเรือที่รอดก็แล่นกลับจีน ลมพายุที่โจมเรือมองโก หรือพัดให้พวกเขาออกจากฝั่งญี่ปุ่นไปแบบปาฏิหาริย์นี้ ชาวญี่ปุ่นตั้งชื่อว่าคามิกาเสะหรือลมเทพเจ้า เพราะพวกเขาเชื่อว่าเป็นคำตอบจากเทพฮัจิมัง เทพเจ้าแห่งสงครามในศาสนาชินโต ที่พวกเขาขอให้ช่วยปกป้องประเทศจากศัตรูที่มีจำนวนเหนือกว่าแบบมหาศาล ชื่อนี้กามิกาเสะ ถูกหยิบกลับมาใช้อีกครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กับนักบินพลีชีพของญี่ปุ่น พวกคนญี่ปุ่นในยุคนั้นก็เห็นว่าพวกนักบินเหล่านี้คือความหวังสุดท้ายในการปกป้องประเทศจากการรุกรานอีกครั้ง ดูเหมือนว่ากองเรือของมองโกจะไม่ได้สร้างมาอย่างแข็งแรงเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นเลยไม่ค่อยทนทะเลเท่าไหร่นัก งานวิจัยโบราณคดีทางทะเลยุคใหม่เผยว่า เรือหลายลำมีจุดต่อเสากระโดงที่อ่อนแอมาก ซึ่งเป็นจุดที่ไม่ควรอ่อนเด็ดขาดเวลาเจอพายุ งานช่วยแบบนี้อาจเป็นเพราะกุบไลข่านเร่งรวบรวมกองเรือให้ทันเวลา ทำให้เรือหลายลำที่เอามาใช้เป็นแบบไม่มีกระดูกงู ซึ่งไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินเรือในทะเลลึก ทั้งๆที่จริงแล้ว เรือจีนในยุคนั้นขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงทนทะเลด้วยซ้ำ แต่เพราะต้องรีบสร้างเรือเยอะๆในเวลาจำกัด เลยกลายเป็นความเสี่ยงที่เล่นงานตัวเองในที่สุด ถึงอย่างนั้นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กองเรือพังไม่ใช่แค่คุณภาพของเรือ แต่เป็นเพราะการโจมตีของญี่ปุ่นที่บีบบังคับให้แม่ทัพมองโกต้องสั่งให้เอาเรือขนาดใหญ่ ซึ่งควบคุมยากมาผูกติดกันด้วยโซ่ เพื่อป้องกันการจู่โจมจากเรือญี่ปุ่น ซึ่งกลายเป็นดาบสองคม เพราะพายุมาจริงๆ เรือที่ถูกผูกไว้ก็โดนซัดพังรวด หลังจากนั้นมองโกก็พยายามยึดเวียดนามกับชวา แต่ก็ไม่สำเร็จเหมือนกัน แต่ภายหลังในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด มองโกก็สามารถสร้างความสงบยาวนานทั่วเอเชีย ซึ่งรู้จักกันในชื่อ ยุคสันติภาพแห่งมองโก ที่ดำรงอยู่จนถึงการขึ้นมาของราชวงศ์หมิงในจีน ส่วนกุบไลข่านเองก็ไม่เคยเลิกพยายามใช้เส้นทางการทูต เขายังส่งทูตไปญี่ปุ่นเรื่อยๆ เพื่อพยายามให้ญี่ปุ่นเข้าระบบบรรณาการของจีน แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลวหมด ในขณะที่ญี่ปุ่นสามารถปัดการรุกรานของมองโกที่พวกเขาเรียกว่าโมโคชูไลไปได้ถึงสองครั้ง แต่พวกเขาก็ยังคงคาดว่าครั้งที่สามจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เลยต้องเก็บทัพไว้อย่างพร้อมรบตลอดเวลา สามสิบ ปี โชคดีที่ฝั่งมองโกต้องไปเจอปัญหาหนักๆที่ชายแดนอื่น ของจักรวรรดิขนาดใหญ่ของตัวเอง เลยไม่มีโอกาสรอบที่สามเหมือนก่อนอีก การรุกรานครั้งนี้มีความหมายมากต่อคนญี่ปุ่น และนักประวัติศาสตร์อย่างเอ็ม แอชเคนาซีก็สรุปไว้ได้อย่างดีว่าสำหรับคนญี่ปุ่นในศตวรรษที่ สิบสาม การรุกรานมองโกลถือเป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์และการเมือง เพราะเป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นต้องระดมพลังทหารทั้งชาติขึ้นมาเพื่อป้องกันประเทศ ก่อนหน้านั้นแม้จะมีสงครามกับต่างชาติบ้าง แต่ก็เหมือนการทะเลาะกันในกลุ่มในประเทศมากกว่า ไม่ได้มีความเป็นต่างประเทศอย่างแท้จริง พอเจอมองโก ญี่ปุ่นก็ต้องเข้าสู่โลกการเมืองระหว่างประเทศ ทั้งในระดับบุคคลและระดับประเทศแบบไม่เคยเป็นมาก่อน พระสงฆ์พุทธกับนักบวชชินโตที่เคยทำนายว่าจะมีปาฏิหาริย์จากเทพก็ยิ่งดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก เมื่อพายุทำลายกองเรือของมองโกจนหมด ทำให้ทั้งศาสนาพุทธและชินโตได้รับความนิยมสูงขึ้นในยุคนั้น แต่ที่น่าแปลกที่เหตุการณ์ใหญ่ระดับนี้กลับแทบไม่พูดถึงในวรรณกรรมยุคกลางของญี่ปุ่นเลย มีเพียงภาพวาดม้วนเดียวที่โด่งดัง ซึ่งบันทึกเหตุการณ์การรุกรานเอาไว้ ภาพนี้จะทำขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม โดยทาเคซากิ ซึเอนากะ ซามูไรที่ร่วมรบในสงครามครั้งนั้น เพื่อโปรโมทบทบาทของตัวเองในสมรภูมิ ภาพนี้รู้จักกันในชื่อ ภาพม้วนโมโคชูไล แต่สำหรับรัฐบาลญี่ปุ่น การรับมือกับการรุกรานครั้งนี้กลับสร้างปัญหาใหญ่ทางปฏิบัติ เพราะต้องเก็บกองทัพไว้พร้อมรบตลอดเวลา โดยเฉพาะที่ฮากาตะ ซึ่งต้องมีทหารประจำอยู่จนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง แล้วก็เกิดปัญหาเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนให้ทหารทำให้เกิดความไม่พอใจไปทั่ว เพราะนี่เป็นสงครามเพื่อป้องกัน ไม่ใช่สงครามลุกลาน ไม่มีของปล้นหรือที่ดินให้แจกเป็นรางวัล ทหารสู้แล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลย ภาคเกษตรก็โดนผลกระทบหนักจากการเตรียมการสงคราม เพราะเป็นแบบนี้กลุ่มที่ไม่พอใจตระกูลโฮโจ ซึ่งเป็นผู้ปกครองรัฐบาลโชกุนคามาคุระ ก็เริ่มขยับเตรียมท้าทายอำนาจเก่า จักรพรรดิโกไดโกะ ก็เริ่มปลุกกระแสให้ฟื้นอำนาจของจักรพรรดิกลับมาอีกครั้ง ซึ่งนำไปสู่การลุกฮือ และในที่สุดรัฐบาลโชกุนคามาคุระก็ล่มในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม และเกิดรัฐบาลโชกุนฮาชิคางะขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด โดยมีโชกุนคนแรกคือฮาชิคางะ ทาคาอุจิ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ